สรูปจะขอ โอกาสกล่าวคาถา วโนมมโน วโมทนา แด่โยมที่มา บำเพ็ญศีลทานและทำบุญ วบ่ม ปัญญาฟังเทศนา กันหมดทุกท่านว่าจงตั้งจิต คิดวิจารณ์ไปตามเนื้อธรรมว่าเทศนา สุดสู่สังลภเต ปัญญาและโปรดตั้งใจฟังกันเถิดโยมจ้า มาฟังด้วยดีก็ละจะเกิดปัญญาบรรเทากามา อารมณ์มา